มาดูกันต่อเลยมะม่วงหนึบหนึบหนึบ EP สองนะคะ ในช่องอภิรดีนะแกงใหม่หรือส้มจ้านะจ๊ะทุกคนต้มเอามะม่วงมาต้มแบบนี้เลย แล้วก็ช้อนช้อนฟองอากาศออกนะคะ เพราะว่าถ้าฟองอากาศไปติดมะม่วงแล้วมันจะมันสิคือขี้ขางๆ <laughs> จะเป็นเหมือนราขาวๆติดที่ผิวมะม่วงตอนเราไปตากมันก็จะไม่น่ากินมันเหมือนเชื้อราอะไรอย่างงี้ไงฟังเสียงความอร่อยนะ เราก็ดับไฟดับแก๊สนะจ๊ะทุกคนเราต้มได้ประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เปลี่ยนสีมะม่วงจากเป็นสีมะม่วงขุ่นๆตอนนี้เป็นใสเหมือนแก้วเลยนะทุกคนตอนนี้เรียกได้เลยว่าเป็นมะม่วงลอยแก้วก็ยังได้นะคะ เราก็มาช้อนฟองน้ำออกนะคะ ทุกคนคิตะปวกคิตะปวก <laughs> นี่วิธีทางลัดเราเอาไปแช่น้ำเลยนะทุกคนรอให้มันเย็นก่อน พอมันเย็นเราก็จะเอามาสะเด็ดน้ำก่อนในตะกร้า แล้วก็มาหยิบใส่ตะแกรงเพื่อเอาไปตากแดดนะคะจำนวนสองแดดก็พอนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าสามแดดเนี่ยมันจะไม่หนึบมันจะแข็งเกินไปนะคะทุกคนแล้วก็ค่อยๆเรียงอย่างแบบพิถีพิถันนะจ๊ะเอ่อที่คีบเราไม่ดีเท่าไหร่ทุกคนคีบมันคมไป มันทำให้มะม่วงหักเพราะว่ามะม่วงเราไม่ได้แช่น้ำปูนใส่ไงมันก็เลยไม่แข็งเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่อยากกินแบบนั้น เราอยากกินแบบนี้ที่จริงอ่ะมันต้องแช่ปูนใส่ก่อนเพื่อให้มะม่วงอ่ะมันแข็ง แต่เราไม่ต้องการไงเราต้องการแบบนี้เราก็ใส่แบบนี้ไป แล้วทีเนี้ยเอ่อที่คีบที่คีบของเรามันคม มีแบบว่าสลับฟันปลา มันคมไปมันก็เลยทำให้เนื้อมะม่วงติดมาด้วย ทุกคนเอ้ยทำครั้งแรกอะน้องน้องสาวมันเป็นคนทำสมกินว่าสันกินแล้วกินอีกกินโพดกินโพดกินหมดเฟียงหนึ่งของไอ้เขาเอิ้นว่าอย่างอะกระด้งอะหายไปซีกหนึ่งเลยนะทุกคนจะบอกให้ ยังไม่ได้เก็บใส่กล่องมันหายไปก่อนแล้วเพราะว่ามันหนึบหนึบมันอร่อย แต่รอบนี้เราใส่น้ำตาลน้อยไป เพราะว่าเราต้องการให้มีรสชาติเปรี้ยวบ้าง คีบไปคีบมากกับคีบซ่าเลยทุกคนถอกลงโลด <laughs> มันบ่ทันใจเนาะทุกคนก็ถอกลงแบบนี้โลดแล้วก็คีบคีบคีบแล้วก็เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงมันน่าแล้วไหม <laughs> ความใจเย็นไม่มีเลยทีเดียว แต่เราต้องค่อยๆทำนะทุกคนเพราะว่ามะม่วงมันต้มสุกเนื้อมันก็เละอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> มันก็สิบ่เหลือไว้กินอะนะมันสิขาดเป็นคอรอแคแรก่อนจังใดก็พยายามอยู่ได้เลยทุกคนพยายามอยู่เฮียแน่ลงใต้ถาดใต้ตะแกรงแน่ก็เศร้าขึ้นมาใหม่ก็ได้ดอกทุกคนเออเรียงสวยได้เท่านี้แหละจริงๆมันก็ได้สำนีเนาะทุกคนเอ้ยเฮาก็อยากเฮ็ดมันงามอยู่ แต่ด้วยเวลาเราจำกัด เราก็เฮ็ดไปจังสิละกินได้คือเก่าประมาณนี้นะแหม่เออมันก็กินได้คือเก่าแหละทุกคนอย่าตีกันเด้ออย่าตีกัน ล่าสุดนะทุกคนน้ำเชื่อมน้ำต้มเมื่อกี้เราไม่ทิ้งนะเรากรอกใส่ขวด แล้วก็เอาไปให้แม่หวานแม่หวานชอบทำผลไม้ปั่น แกจะไปซื้อน้ำแข็งใส่แล้วก็กินเลยว่าซ่านแม่หวานคือผู้ช่วยของส้มเองนะทุกคนแกกินหวานมากของหวานก็คือหวานนำเลยทีเดียวของเราก็คือไม่หวานใช่ไหมอันนี้คือเสร็จแล้วทุกคนสวยงามไหมล่ะนี่ พอตกบ่ายมันก็จะเป็นสีนี้นะจ๊ะทุกคนน่ากินไหมเดี๋ยวอีกแดดหนึ่งเราก็สามารถเก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็นไว้กินได้จ้า จบแล้วมะม่วงหนึบของเราบ๊ายบายจ้า